รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hip hip cool cool มาก ๆ เลย อย่างสระน้ำเนี่ย ในโรงแรมมีสี่สระอันนี้เป็น main pool นะคะ อยู่ข้างหลังรอบๆ ก็จะมีเตียงสีเขียวให้แบบว่าแขกได้แบบพักผ่อนหย่อนอารมณ์ ห้องอาหารเขาสามห้องนี่คือต่างกันต่างคอนเซปต์ต่าง การตกแต่งต่างกันแต่ว่าสวยทุกห้อง ห้องที่นี่นะว่าคอนเซปต์เนี่ย inspire มาจากโรงละคร theater เลย มองทะเลไปอะไรไป โอ้เนี่ยเห็นทะเลเลย มา Bali ทั้งทีนะคะ ไม่มาย่านนี้ไม่ได้เลยนูซาดัว เป็นย่านที่แบบดงโรงแรม 5 ดาว โรงแรม luxury ทั้งหลายอยู่ที่นี่หมดเลยค่ะ งั้นวันนี้ต้องตามเรามาเลยค่ะ เพราะว่าโรงแรมที่เราจะพามาเช็คอินเนี่ยนะ คือแบบว่าเลิศหรูมาก แล้วก็มีคอนเซปต์ชัดเจน น่าสนใจ เราอะมาสัมผัสแรกเรามองว่าเป็น lifestyle hotel แต่ที่นี่เนี่ยคอนเซปต์แข็งแรงก็คือมีความเป็น theater ค่ะ เขาจะบอกว่าเขาเป็นเหมือนแบบรีสอร์ทที่เป็นคอนเซปต์ theater อะไรอย่างเงี้ย theater ยังไง lifestyle hotel ยังไง มี music ตลอดเวลายังไง วันนี้ตามเรามาค่ะ ตาม Awaycation มาที่ Renaissance Bali Nusa Dua Resort
ทิพยประกันภัย GoPro by Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
เข้ามาแล้วรู้สึกแบบ feel แบบ mood ดีมาก ๆ มีความแบบไลฟ์สไตล์จะบอกว่าเป็น design hotel ยังได้เลยอ่ะ เพราะว่าเขาหยิบความเป็น Bali มาใส่ในทุก detail ของโรงแรม คือในความทันสมัยในความแบบกระฉับกระเฉงอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกมุมจะสอดแทรกใบหน้าของผู้หญิง Bali หรือว่าดอกไม้หรือว่าลวดลายการแกะสลักเอาไว้ตามมุมต่างๆ อย่างเช่นเห็นไหมคะนี่เห็นไหมคะโถงตรงนี้เป็นล็อบบี้ในเวลาเดียวกันมีกลิ่นความเป็นเรเนซองส์คือ colorful มากๆ คือเรเนซองส์หลายคนจะรู้นะว่าเป็นแบรนด์ที่แบบ colorful ดูสิคะหัดข้างหลังเราเนี่ยหมอนเหมือนเราชอบตรงอะไรรู้ป่ะไม่จำเป็นต้องแบบเข้าชุดมาด้วยกันแบบเนี่ยหมอนต่างคนต่างมาแต่ทุกอย่างลงตัวหมดเลย หลากสีสันมาก เพราะว่าเรเนซองส์คือความ colorful ถือว่าเป็นหนึ่งในโรงแรมในกลุ่ม Marriott นะคะ ที่บอกว่า hip hip cool cool มาก ๆ เลย อย่างสระน้ำเนี่ย ในโรงแรมมีสี่สระอันนี้เป็น main pool นะคะ อยู่ข้างหลังรอบๆ ก็จะมีเตียงสีเขียวให้แบบว่าแขกได้แบบพักผ่อนหย่อนอารมณ์กัน แล้วก็มีแบบโต๊ะปิงปองมี เป็นเหมือนแบบกึ่งบาร์นิดนึงอะไรอย่างนี้ ใครจะเอาผ้าเช็ดตัวนี่ก็จะอยู่ในซุ้มนี้กลางวันก็จะมีรถขายไอติมด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นรถขายไอติมของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เดี๋ยวไปดูอีกสองสระค่ะอยู่ทางด้านนู้น ก็ยังไม่รู้จะเป็นยังไง แต่เขาเขียนว่า jungle pool น่าจะอยู่แบบป่าๆอะไรอย่างนี้หน่อยป่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่า ไม่ใช่แค่สีสันอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าแบบว่าคอนเซปต์อะไรต่างๆนานาก็ดีหมดเลยค่ะ อย่างเช่นใน part ของห้องอาหารเนาะเขาก็จะมี 3 ห้องอาหาร มีทานาเลียดนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นซีฟู้ดกับ plant based รวมถึงถ้าตรงข้ามกับทานาเลียดข้ามมาก็จะเป็น backstage เนาะชื่อก็เห็นไหมคะ ก็ต้องล้อไปกับธีมของ theater เนาะ Backstage ก็จะเป็นเหมือนแบบ all day dining เสิร์ฟอาหารตะวันตกก็มีอาหารอินโด อาหารอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาวันนี้เราก็ลองชิมไปแล้วมื้อเนี้ยก็ดีค่ะดีงามเลย แล้วก็ที่นี่ค่ะเป็นห้องอาหารจีนเนาะอยู่บนชั้นเดียวกับล็อบบี้นี่เลยก็คือLion X นะคะ แต่ก่อนยังไม่ได้ลองเนี่ยแค่สีสันการตกแต่งนี่ก็ยอมแล้วนะ คือแบบมีกลิ่นความเรเนซองส์มากเลยอะเรื่องการตกแต่งต้องยอมจริงๆ ทั้งพื้น ทั้งผนัง ทั้งเพดาน คือแบบว่าครบเครื่องมาก อันนี้เป็นหมวดของร้านอาหารค่ะ แต่เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นของเขาต่อนะว่ามีอะไรมั่ง โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าห้องอาหารเขาสามห้องนี่คือต่างกันต่างคอนเซปต์ต่างการตกแต่งต่างกันแต่ว่าสวยทุกห้อง อย่างเมื่อกี้ไปดู Lion X มาแล้วใช่ไหมตอนแรกก็แบบไม่เป็นไรเนาะอันนี้เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมากินไง คือแบบทานาเลียสเนี่ยคือแบบสวยมากดูการตกแต่งเขาสิ ก็คือที่บอกอะค่ะเสิร์ฟ plant based แล้วก็ซีฟู้ดเนาะเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้เจอกัน แต่แบบเห็นการแต่งห้องแล้วแบบว่าอยากจะเล่นสักคืนนี้เลยสวยมากๆดูสิ มุมหนึ่งของโรงแรมค่ะที่น่าสนใจมากเลยก็คือ Kids Club นะที่นี่เนี่ยนี่น้องๆเล่นวิ่งเล่นกันเจี๊ยวจ้าวเลย เปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึง2ทุ่มนะคะ คือข้างในนี้ก็เป็น Lava Land เลยเห็นว่าชื่อเขาคือ Lava Land ซึ่งข้างในนอกจากจะแบบมีของเล่นเยอะ กิจกรรมจ้ากิจกรรมแน่นเลยเห็นไหมมีทุกวันเลย คือพ่อแม่สามารถมาดูได้เลยว่าช่วงไหนวันไหนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยอย่างสมมติวันนี้วันอาทิตย์นะเนี่ยถึงช่วงนี้5โมงเย็นก็จะมี Kids Pool Aerobic เห็นไหมก็จะมี Aerobic สำหรับเด็กด้วยอยู่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวไปดูสระน้ำกันอะไรอย่างเงี้ยหรือพรุ่งนี้วันจันทร์เช้าอ่ะมาดูกัน Kids โยคะอะไรอย่างนี้ก็จะมีกิจกรรมสำหรับเด็กเยอะมาก สามารถมาดูตารางนี้ได้ค่ะสำหรับใครที่มากับครอบครัวมากับลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จริงๆพื้นที่ที่นี่เขาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะมาจากล็อบบี้เนี่ยมาจิมสามารถมา buggy ได้ แต่เราห้องเราอยู่ตรงนี้เองตรงข้ามเลยสบายเลยแต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบยืดเส้นยืดสายค่ะ ปั่นออกไปข้างนอกนี่เลยเขาก็จะมีจักรยานให้ยืมเหมือนกันเนาะมีหมวกมีอะไรเสร็จสรรพเลย สามารถปั่นไปข้างนอกได้ก็ไปแบบดูย่านนูซาดัวได้อะไรเงี้ยแต่วันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูจิมก่อน เข้ามาแล้วแบบอยากเล่นเลยอ่ะ เพราะว่าอุปกรณ์เขานี่คือเลิศมากอันจริงนะเรเนซองทุกที่ที่ Awaycation พาทุกคนไปเนี่ยจะพูดเลยว่าจิมคือสุดยอดมาก ก็สำหรับใครที่อยากจะ work out เนอะที่นี่เปิด 24 ชั่วโมง แต่อย่ามาแต่ที่นี่เพราะว่า activity เขาเยอะมาก เมื่อกี้เราดูตารางนี้แบบว่าเฉพาะคลาสโยคะนี่ก็แบบว่าเติมแล้ว แต่ว่าถ้าใครเล่นแล้วออกกำลังแล้วแบบรู้สึกว่าอยากผ่อนคลายข้างๆกันบริเวณเดียวกันคือสปาค่ะ จริงๆ ไม่ได้มีแค่จิมกับสปาเท่านั้นนะคะ บริเวณนี้ก็ยังมีข้างในห้องก็จะมีsteam กับซาวน่าด้วยเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง3ทุ่ม ส่วนห้องนี้ เสริมสวยค่ะซาลอน เข้ามาแล้วก็ต้องมาดูห้องของเขาค่ะ เขาบอกห้องที่นี่นะว่าคอนเซปต์เนี้ย inspire มาจากโรงละคร theater เลย เพราะฉะนั้นเข้ามาปุ๊บที่แรกเลยค่ะนี่ แม้กระทั่งบนพื้น เข้ามาก็จะเป็นเหมือนแบบระบำต่างๆของ Bali อะไรเงี้ยนะนี่เห็นไหมตรงนี้เหมือนกันคือบนผนังกระจก บนเพดานห้อง แม้กระทั่งอันนี้เข้ามา แต่เราชอบ layout ห้องนี้นะ แต่อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าเนอะซึ่งในตู้ก็จะมีเห็นไหมมีbathrobe มีเตาลงเตารีดอะไรให้ครบเลยเนาะแล้วก็พวกถุงซักผ้าอะไรก็จะอยู่ข้างใต้ ที่เราบอกเราชอบ layout ห้องนี้เพราะว่า มันเป็น layout ที่แปลกๆอ่ะมันจะเราไม่ค่อยเห็น layout แบบนี้อะไรอย่างนี้ไงเข้ามาตรงนี้มันก็จะเหมือนแบบ เนี่ยทั้งที่จริงอันนี้เป็นมินิบาร์นะเป็นตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบเหมือนที่อยู่ตามโรงละครอ่ะเหมือนแบบเออใส่เสื้อผ้านักแสดงก็ได้ หรือจะเป็นที่ขายตั๋วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อะไรอย่างงี้ไงแต่ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้ชากาแฟ เขาก็จะมีให้นี่อย่างโซนนี้เนี่ย bathtub ก็เก๋เห็นป่ะแล้วก็ bathtub ก็จะเป็นรูปทรงที่ไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน bathtub ทรงนี้แต่สมมุติว่าin case มากับเพื่อนใช่ไหมก็สามารถปิดได้ นี่ นี่ ก็ปิดไปมาตรงส่วนนี้จะเป็น part ของห้องน้ำซึ่ง ไฟเฟยอะไรก็ยังมีความแบบ โรงละครยังมีอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งกล่องที่ใส่พวก amenity อะไรอย่างเงี้ยก็ยัง หอมอ่ะหอมเลย amenity เขาขอแกะดมหน่อยรู้สึก นี่ โตเกียวมิล แม้กระทั่ง sink อ่ะเราก็ไม่ค่อยเห็น sink ทรงนี้ bathtub ก็ไม่เห็น bathtub ทรงนี้ แต่ทุกอย่างจะแบบเหมือนไปในคอนเซปต์ไปในธีมเดียวกันหมดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถุงใหญ่ๆไดใหญ่มาก เป็นโรงแรมที่ไดใหญ่มาก ซึ่งข้างหลังก็ยังมีความแบบตกแต่งกระจกอะไรอย่างนี้อยู่นะ อันนี้เป็น amenity ต่างๆ ก็ปกติเรเนซองก็จะใช้แบรนด์นี้อยู่แล้วเนาะโตเกียวมิลอันนี้ shower เป็นโทนสีเทาเลยผนังเนาะ แล้วก็เครื่องอาบน้ำอยู่ในนั้นหมดแล้ว จริงๆเชื่อมกันเลยเนาะเขาไม่ได้ทำเป็นแบบ partition เลย คือเป็นแบบเหมือนเป็นแบบสตูแล้วก็ใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ย มีหัวเตียงโคมไฟหัวเตียงฉันก็ชอบ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน เห็นปะบางโรงแรมต้องวางให้เหมือนกันสองอันไม่จำเป็น นี่เขาจะแบบโคมไฟหัวเตียงสองอันไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน แล้วก็มีกล่องนี่หัวเตียง ซึ่งก็เหมือนแบบโรงหนังอะเห็นไหม เนี่ย ใส่เสื้อผ้านักแสดงใส่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบทุกอย่างมันจะคอนเซปต์เป็นอย่างนี้หมดเลย เห็นไหมนี่ก็จะมีกล่องแบบว่า เป็น fruit basket แต่ก็เป็นเหมือนเครื่องดนตรี เห็นไหมนี่เป็นทรงกีตาร์ก็มีความเป็นโรงละครอยู่อะไรเงี้ยเนาะ อันนี้เป็น welcome drink ของเขาก็มีเรเนซองนะคะ ลืมบอกไปนี่ เวลาอยู่ในห้องแล้วอยากจะแบบ เอ้ยสั่งอาหารนี่เห็นไหมเขาจะมีFood for Two ก็จะเป็น สั่งอาหารมาได้เป็น in room dining นะรวมถึงใครอยากจะรู้ข้อมูลต่างๆ หรืออะไรต่างๆ เห็นไหมเขาก็จะมีข้อมูลที่เป็นพื้นฐานของเขาว่า เนี่ยสแกนตรงนี้ก็ได้เพื่อที่จะ รู้ต่างๆ สปาหรืออะไรต่างๆ ก็สามารถเอาไปซองนี้ได้เขาก็จะวางไว้ให้คอนเซปต์ของที่นี่เนี่ยความเป็นโรงหนังเนี่ยชัดมากก็คือตรงม่านเห็นไหมตรงนี้มันเหมือนม่านมุ้งลวดลาย Bali เป็นเหลือโรงละคร แล้วก็บนเพดานก็จะมีเหมือนเป็นหน้าผู้หญิง Bali อะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ข้างบน ซึ่งยังไม่หมดจริงๆไอ้มีพู่ห้อยๆตรงนี้แล้วก็มีข้างหลังอีก ทั้งหมดเนี้ยมันเขายังไม่ทิ้งความเป็น colorful เพราะว่าตัวตนของ Renaissance เองเนี่ยเขาจะมีความ colorful อยู่ในตัวไง เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีสีม่วงสีเขียวที่แบบทำให้ห้องเนี่ยมันมีความแบบ สีสัน colorful อยู่ด้วย เดี๋ยวไปดูระเบียงกันเพราะว่าห้องเนี่ยสามารถเห็นทะเลเลย เพราะว่าฝั่งนี้อยู่ฝั่งนูซาดัวเนาะก็จะอยู่ฝั่งด้านฝั่งตะวันออก ของเกาะ Bali ด้านนอกก็ยังมีมุม ให้แบบนั่งชิลนั่งเล่นเห็นไหมเนี่ยอ่านหนังสือตรงนี้แล้วก็บอกว่าชิลมองทะเลไปอะไรไปโอ้เนี่ยเห็นทะเลเลยอยู่เนี่ยก็สบายๆอะค่ะตรงนี้แล้วก็สามารถนั่งเล่น หรือว่า เนี่ยนั่งชิลตรงนี้ได้ หรือว่าใครจะมองวิวก็สามารถ take view ไปมุมตรงนี้ กำลังดูโปรแกรมอยู่ค่ะ ดูตารางไม่ใช่โปรแกรมเป็นตารางที่เป็น free shuttle คือของที่ Renaissance อะเนาะเขาจะมี free shuttle ไปที่ 2 จุดหลักๆ ค่ะ ก็คือเป็น beach club ที่อยู่บนหาดนะแล้วก็ไป Bali คอลเลกชันซึ่งเป็นเหมือนแบบ shopping mall อะไรอย่างเงี้ยที่แบบคนไปช้อปปิ้งซื้อนู่นซื้อนี่ได้อะไรอย่างงี้ก็ หยุดให้2 stop เลย ก็เริ่มให้บริการใน 10 โมงนะคะ ที่จะไปที่นู่นใช่ไหมที่ beach แล้วก็เที่ยวสุดท้าย3ทุ่มกว่ากลับมาจากที่นู่น ก็มาดูตารางจากตรงนี้ได้ค่ะ แต่หลักๆก็จะมีทุกชั่วโมงที่จะไปที่หน้าหาดได้ Mood ดีมาก ๆ เลยค่ะที่ Beach Club เนี่ยเนาะใครมาเนี่ยมาแบบจะมานอนอาบแดด จะมาเรียน surf เล่น surf ก็ชิลได้ทั้งนั้นเลย เพราะว่าหาดตรงนี้ก็ค่อนข้างดีอยู่ แล้วก็เขาจะเป็น food truck ด้วยนะคะสำหรับใครที่มาแล้วแบบอยากกินอาหารกลางวันง่ายๆ มีทั้งแบบ vegetarian ก็มีหรือว่าจะเป็นแบบอาหารกินง่ายๆทั่วไปอะไรเงี้ยเครื่องดื่ม ก็จะเป็นนู่นเลยเห็นไหมคะ อยู่ด้านหลัง food truck มีห้องน้ำให้เข้าหมดเลย เพราะฉะนั้นก็ mood ดีมากๆ ถ้าใครมาพักที่เรเนซองส์แล้วจะแบบมาชิลที่นี่ก็ดีเลย อย่างที่บอกไปเนอะว่าจากโรงแรม Renaissance เนี่ยเนอะเขาก็จะมีfree shuttle ทุกชั่วโมงเลย มาที่ Beach Club แล้วก็มาที่ Bali คอลเลกชันด้วยของช็อปละลานตามาก คือตอนแรกเราต้องผ่านจุดที่เป็นห้างก่อนเนอะพอผ่านห้างเข้ามา ก็จะเป็นส่วนของช็อปพวกเนี้ยซึ่งแบบว่าเหมือนของที่ระลึกของ Bali อะไรอย่างเงี้ยงานฝีมือต่างๆนานาเนี่ยก็จะมีหมดเลย รวมถึงบางอันก็จะเป็นแบรนด์เนมต่างๆนานาเนี่ยก็จะมาอยู่ตามช็อปในนี้ด้วย เรายังเดินดูไม่ทั่วเดี๋ยวขอเดินดูแต่ว่าถ้าใครจะมาหาคาเฟ่มานั่งชิลอะไรอย่างงี้ที่นี่ก็มีเหมือนกันค่ะมีคาเฟ่เยอะเลย Power Bank 3 อันนี้สามารถหิ้วขึ้นเครื่องได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าตามกฎเนี่ยไม่สามารถเอา power bank พกขึ้นเครื่องเนี่ยถ้าเกิน 32,000 พกขึ้นไม่ได้ อันนี้ 10,000 นะคะ สามารถพกขึ้นเครื่องได้เลย อันนี้เบามาก อันนี้ 10,000 คือแบบเราชอบมากเลย แล้วก็นี่ใช้ได้ทั้ง iPhone Android เดี๋ยวนี้ power bank ทุกรุ่นนะคะ ใช้ได้ทั้ง iPhone Android เลย ก็ใครจะชาร์จก็ดึงอันนี้ขึ้นมา แล้วก็เสียบตูดโทรศัพท์เลยชาร์จได้เลย ไม่ต้องพกสายชาร์จอีกต่อไป ส่วนอันนี้ 20,000 นะคะ ก็เช่นกันค่ะ มีสายอยู่ตรงนี้เลย ไม่ต้องพกสายชาร์จอีกต่อไป อันนี้work มาก แต่ถ้าใครอยากใช้ได้นานหน่อยก็จะเป็นอันนี้ค่ะ 30,000 ก็ยังไม่ผิดกฎอยู่ดีเนาะยังหิ้วขึ้นเครื่องได้ อันนี้ก็จะมีสายชาร์จอยู่ข้างหลังนะคะ อยู่ในตัวเหมือนกัน จุดเด่นเลยสรุปอีกที ไม่ต้องพกสายชาร์จ ใช้ได้ทั้ง iPhone ทั้ง Android แล้วก็มีมาตรฐานมอกข้อสำคัญพกขึ้นเครื่องบินได้ค่ะ ใครสนใจจะซื้อแบบ 10,000 20,000 30,000 สั่งซื้อได้ที่ Line Juicy Journey นะคะ สินค้าเพื่อสุนทรียภาพของนักเดินทางค่ะ JUIZY JOURNEY Juicy Journey add ไลน์มาเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เรื่องเที่ยวนี่เป็นเรื่องง่ายเลยค่ะ แค่ใช้แอป booking.com แอปเดียวนี้จบเลย จองที่พักตั๋วเครื่องบินรถเช่า ง่ายดายมาก โดยเฉพาะใครที่ใช้ booking.com เป็นประจำนะคะ อย่าลืมสมัคร Genius Loyalty Program นะ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมสะสมแต้มที่แบบเราว่า work มาก เราเพิ่งไปเนปาลมาใช่ไหมแล้วเราลงจากแบบ trekking เสร็จอะไรเงี้ย ก็ใช้ Booking หาที่พักอะไรอย่างเงี้ย
เธอโรงแรมเขาอัปเกรดห้องให้ฉันแบบเห็นวิวเลิศเลย จากตอนแรกอะ room type ก็คือธรรมดาใช่ไหมแต่พอเราอะเป็นสมาชิก Genius Loyalty Program Level 3 เธอเขาอัปเกรดห้องที่ดีที่เห็นวิวตรงสุดอะไรอย่างเงี้ยเลิศมากเนี่ยเห็นไหมเป็นข้อดีของการเป็นสมาชิกของ Genius Loyalty Program จริงๆ ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ จองรถเช่าก็มีส่วนลดด้วย ห้องพักก็มีส่วนลดหรือบางโรงแรมไม่ได้มีส่วนลดแต่ว่า offer late check out early check in บางโรงแรม offer อาหารเช้าให้ฟรี เพราะบางที่อะเนาะเขาก็คิดค่าอาหารเช้า แต่บางโรงแรม offer ให้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นข้อดีของการเป็นสมาชิก Genius Loyalty Program ของ Booking.com ค่ะ ทิพยประกันภัย GoPro by Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
ตื่นเช้ากันนิดนึงค่ะ เพราะว่าเริ่มและสตาร์ทกิจกรรม เราเห็นใช่ไหมคะเมื่อวานในตารางกิจกรรมเขานี่แบบโอ้โหกิจกรรมแน่นมาก แน่นแบบว่าสุดๆไปเลยอ่ะ อันนี้เราเลือกเฉพาะบางอันที่แบบว่าเรายังไม่ได้ทำเนอะหมายถึงว่ายังไม่ได้ทำที่โรงแรมอื่นในทริปนี้อ่ะก็เป็น paddleboard โยคะเลยนี่ตอนนี้8โมงเช้าค่ะ บอกก่อนค่ะสำหรับกิจกรรมทุกกิจกรรมที่อยู่ในตารางเนี่ยนะคะ ทุกอย่างเป็น complimentary หมดเลย ก็คืออะไรก็ตามที่บรรจุในตาราง แต่ถ้านอกตารางอันนั้นต้องถามทาง reception อีกทีหนึ่งว่า เอ๊ะ อันนี้อะไรยังไง แต่ถ้าบรรจุอยู่ในตารางทุกอย่างคือเป็น complimentary ของแขกที่นี่หมดสำหรับpaddleboard โยคะเนี่ยนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็จะมีอยู่ 2 วันค่ะ ดูตารางว่าวันไหนอะไรยังไงนะแล้วก็เข้ามาจอยได้ในคลาสหนึ่งก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง บอกแล้วว่ากิจกรรมที่เรเนซองส์นี่แบบว่าแน่นมากค่ะ ตั้งแต่เช้าจนเย็นเอาจริงๆอยู่เป็นอาทิตย์นะ กิจกรรมยังไม่ซ้ำเลยเพราะว่าเยอะจริงๆ เขาเรียกกิจกรรมนี้ว่ากัมบาลันริดดีถ้าออกเสียงผิดฉันไม่ใช่คน Bali ฉันออกตัวก่อนอะไรอย่างงี้ อันนี้เป็นเครื่องดนตรี What do you call this instrument?
Rindik.
รินดีอ่ะ อันนี้คือรินดีก็คือเป็นเครื่องดนตรีของ Bali ซึ่งมี five tone yeah มี 5 เสียง เดี๋ยวเขาจะลองสอน ซึ่งเดี๋ยวสอนเรื่องการใช้เครื่องดนตรีเสร็จปุ๊บ ก็จะมาสอนเพลงที่ง่ายที่สุด What's the easiest song?
The merah putih.
Merah Putih.
Merah putih.
Merah Putih เป็นเพลงที่เขาบอกว่าง่ายสุด เดี๋ยวลองดูว่าเราจะเหงื่อแตกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
Ah, this is nice.
6 3 4 5 6 7 ก็สนุกดีค่ะ มันเป็นกิจกรรมที่แบบว่าทำให้เรามีสมาธิเนาะ เพราะว่าเราต้องจดจ่ออยู่กับไอ้ตัวโน้ตอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ายากไหม ก็ยากเหมือนกัน แต่ก็ไม่ยากซะทีเดียวเหมือนเราอย่างเงี้ย ก็ประมาณ 10 นาทีคุยอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็ เริ่มเรียนรู้ว่า อ๋อ มันต้องไปตรงไหน แต่เสียงแบบเพราะมากค่ะ เสียงแบบดูสิแบบ เนี่ย เสียงแบบ เสียงของไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นดนตรีเครื่องดนตรีของ Bali เนาะ ถ้าใครมาก็อยากให้ลอง ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งน่าจะเป็นเกี่ยวกับอโรมาอะไรอย่างงี้ที่สปา ไปดีกว่า Thank you สุกมา
Thank you very much. Suksma.
เล่นดนตรีจบกันไปแล้ว ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่แบบว่าอันนี้ก็น่าจะเลิศเหมือนกันค่ะ เขาเรียกว่า essential oil เขาจะจัดตรงนี้ที่สปาเนาะเขาก็จะมีเป็น essential oil bar ซึ่งอยู่ตรงนี้แหละ แต่วันนี้เราจะทำอะไร เขาก็จะให้เราเลือกทำน้ำมันหอมระเหยอะที่แบบ สดชื่นใช้สำหรับ refresh อะไรอย่างเงี้ยเนาะให้เลือกได้ 3 อัน เราก็เลยแบบเขาก็จะมีเมนูมาให้เลือกก่อนอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่าอันแรกเดี๋ยวเราจะลองทำลาเวนเดอร์ผสมคาโมไมล์อันที่ 2 ก็จะเป็นลาเวนเดอร์ผสม lemongrass แล้วเราก็จริงๆมันมีเยอะมากเลยนะ แล้วเราก็ถามเขาว่าอะไรที่มัน typical Bali อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นกลิ่น typical Bali เขาเลยบอกว่า นี่ไง frangipani อ่ะลั่นทมไหมเออ นั่นแหละ frangipani แล้วก็กระดังงาแล้วก็ซ่อนกลิ่นสามกลิ่นนี้จะรวมอยู่ในอันเดียวกันอะไรอย่างงี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านี่ดีน่าคอยอยู่แล้วเขาจะเป็น mixologist ที่แบบจะสอนเราผสมน้ำมันต่างๆ Oh, this is for กลิ่นดีมาก ทำเก่งมาก เป่าง่ายมากเลย แค่drop ไอตัวแต่ละกลิ่นที่เราเลือกมาอย่างละ10หยดเนาะไปนี่แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่ากลิ่นแบบดีมากๆเลยอ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอีกกลิ่น กลิ่นเมื่อกี้จะเป็นแบบสากลสำหรับพวกสปาสำหรับการผ่อนคลาย การrelax อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าอันนี้เซตนี้จะเป็นเซตแบบดอกไม้ดอกไม้ เพราะว่ามันจะรวมดอกไม้ 3 อย่างเนาะก็จะมีอันนี้ลั่นทม แล้วก็tuberose ก็ซ่อนกลิ่น ดอกซ่อนกลิ่น ส่วนคานังงาก็กระดังงาจะเป็นดอกไม้ เพราะฉะนั้นมันจะออกแบบหวานๆนิดนึงมา เดี๋ยวเราลุยกันเลย ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะที่สนุกดีอ่ะ คือตอนแรกเราก็คิดมันต้องน่าเบื่อเนาะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ essential oil mixologist อะไรเงี้ย ก็แต่ทำไปมาโอ้สนุกดีอ่ะ แล้วแบบมันมีหลายกลิ่นไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสนุกกับการเลือกและผสมอะไรเงี้ยไงแล้วสรรพคุณมันก็จะไม่เหมือนกัน ก็อีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับใครที่อยากจะจอยกิจกรรมแบบนี้นะคะ ก็ไปถามที่ reception ก่อนสอบถามว่าวันไหนมีกิจกรรมนี้ เพราะว่าเขามีกิจกรรมเยอะเราไม่ได้มีทุกวัน เพราะฉะนั้นถามก่อนว่ามีวันไหน แล้วก็พอเราทำเสร็จใช่ไหมเขาก็แพ็คกลับบ้านให้ด้วย อันนี้ดีที่สุดเอาไปใช้เลย เราก็อยากจะแบบผ่อนคลายอะไรอย่างงี้ไงก็มาที่ The Spa ได้ค่ะที่นี่เขาก็จะแบบมีเมนูสปาหลายอย่างเลยมีนวดเฉพาะหัวเฉพาะ แบบตามภาษาสปาเลยเนาะก็จะมีทุกอย่างเลยแต่ว่าห้องนวดนี่คือตกแต่งแบบ สวยงามมาก แต่อะไรไม่ดีเท่าน้ำมันนวดค่ะเนาะนอกจาก mood ของห้องที่แบบดีแล้ว อันนี้เลยเขาก็จะเป็นน้ำมันนวดมาให้เลือกว่าจะแบบใช้อันไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็จะมีทั้ง Forest Retreat Temple Spice เป็น Lemon Grass กับ Clove อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ อันนี้ Tropical Bliss มันก็จะออกแบบ Tropical Tropical หน่อย
ลาเฟนเดอร์
Lavender
วานิลา
and Vanilla อันนี้นะคะก็จะเป็นกระดังงากับ
อีลังอีลัง
อีลัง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 ก็จะแบบเป็นที่ของ Bali อะไรเงี้ยเนาะก็จะเป็นผสมกันอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเลือกกระดังงากับอีลังอีลัง
Yeah.
ซึ่งเมนูนวดเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่นวดน้ำมันเนาะอย่างที่บอกไปมีหลายอย่างเลยค่ะแล้วก็สปาก็จะมีความสวยงามด้วย จากเรเนซองส์ค่ะ เราก็นั่งรถมาประมาณ 10 นาทีได้มั้งใกล้ๆ จริงๆ อยู่ใกล้ๆโรงแรมเลยค่ะ ก็จะเป็นเหมือนวัดประจำหมู่บ้านอะไรเงี้ยเนาะซึ่งอยู่ใน area เดียวกัน แขกของโรงแรมเรเนซองส์แล้วอยากจะมาจอยกับกิจกรรมนี้เนี่ยก็ดีมากๆเลย อันนี้ยังไม่ได้เห็น อันนี้แค่เห็นเค้าโครงก่อนที่ฟังเขามาก็คือว่าเหมือนกับมาแล้วก็จะเล่า story ของที่วัดนี้ เหนืออื่นใดวัดนี้ก็จะเป็นวัดแบบเล็กๆเนาะแต่ว่าสวยงามเห็นไหมมี detail มีสีสันอะไรเงี้ยเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ก็นี่เข้ามาถึงในบริเวณวัดนะคะ ก็จริงๆเขาก็จะมีเด็กซึ่งคือวัดนี้เป็นเหมือนแบบเป็นย่านคนในชุมชนแถบนี้ก็จะมาทำบุญไหว้เทพอะไรกันตรงนี้แหละในบริเวณวัด แต่ว่าตรงลานวัดเนี่ยเขาก็จะมีแบบเด็กที่อยู่แถวๆนี้อะไรเงี้ยเนาะเขาเลิกเรียนเด็กชายก็จะมาเรียนรำผู้หญิงเองก็เช่นกันค่ะเขาก็จะมีสอนแบบสอนรำแบบ Bali อะไรเงี้ยนี่เราก็เลยเดี๋ยวให้น้องคนนี้สอนรำนิดนึงเป็นคือแขกของโรงแรมที่มาเนี่ยก็สามารถเรียนรำแบบนี้ได้เหมือนกันเดี๋ยว step เป็นยังไงบ้างตามมาดูเลยนะคะ จริงๆ อยู่บนในบริเวณของใกล้ๆกับโรงแรมใกล้ๆกับวัดเมื่อกี้ที่ไปเนาะก็จะมีย่านเหมือนแบบ ถนนสายช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆ ซึ่งสองฝั่งก็จะมีของที่เขาจะชอบขายของที่ระลึกกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า ต้องบอกเลยนะคะว่านานแล้วเนาะที่ Awaycation ไม่ได้พามาสำรวจที่พักกันที่ Bali นี่เรากลับมาอีกรอบนึงค่ะ รอบนี้หลาย property เลยต้องตามเราเนาะว่าซีซั่นนี้เราจะไป property ไหนบ้างแต่ Renaissance Bali Nusa Dua เป็นหนึ่งใน property ที่พูดเลยค่ะว่าตอนนี้มี 2 กลุ่มหลักๆเนาะที่เหมาะกับที่นี่มากเราพูดเลยคนที่ชอบอาหารเช้า มากๆ ชอบนั่งชิลกินอาหารเช้าตุ้มๆ จึ้งๆ คุณต้องมาที่นี่เพราะอาหารเช้าเขาเลิศจริง ๆ อันนี้การันตีเลย by กาญจนาหงษ์ทองเห็นไหมสองกลุ่มที่ชอบ activity ค่ะ คุณจะ happy มาก เพราะว่ากิจกรรมนางเยอะมาก กิจกรรมแบบว่า โอ้โห สุดอะสุดอะแต่ที่เราเลือกอันนี้เราคัดแล้วเนอะที่แบบ เรายังไม่ได้ลองจากที่อื่นจริง ๆ อย่างเช่นว่าไอการเรียนดนตรีอะดนตรี Bali อะเครื่องดนตรีเขาอะก็สนุกดีนะตอนแรกคิดว่ายากกว่านี้ก็ยากอยู่แต่ว่าไม่ได้ยากแบบโหมากมายอะไรขนาดทำไม่ได้เลยก็สนุกดีค่ะเป็นหนึ่งในกิจกรรมเหมือนกัน รวมถึงสปาของเขาก็เลิศอยู่เนาะการทำไอออกแบบเขาเรียกอะไรนะ essential oil โดยผสมเอง อันนี้ก็สนุก อันนี้ได้เลือกเอง พอเลือกปุ๊บแล้วก็รู้สึกเออดีจังเลยอะกลิ่นเกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ชอบอีกเหมือนกันค่ะ อันนี้รวมถึงไป Village Tour แล้วก็โยคะที่แบบบนบอร์ดบน paddle board อะไรเงี้ยก็สนุกหมดเลย แต่นี่เป็นเพียงเสี้ยวเดียวของกิจกรรมของเขาเนาะในความเป็นจริงยังมีกิจกรรมอีกเยอะมากกว่านี้เลยค่ะของที่ Renaissance Nusa Dua เนี่ยอ๋อแล้วก็ที่เลิศอีกที่หนึ่งก็คือ Beach Club ของเขาเนาะซึ่งมีshuttle ฟรีจากโรงแรมไปที่ Beach Club ทุกชั่วโมงค่ะ สามารถเป็น Enjoy Beach ใครจะแบบไปเรียน surf ใครจะไปหาของกินแบบเป็นสไตล์ง่ายๆ food truck แล้วแบบไปชิลกลางแดดอะไรอย่างงี้ก็สามารถไปได้เลย ถือว่าเป็นโรงแรมในกลุ่ม Marriott อีกโรงแรมหนึ่งค่ะ อีก property หนึ่งที่เชียร์ อย่าลืมบอกเราด้วยนะคะว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยว เดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ